สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้นะครับ เป็นวันหยุดของทีมงานหนึ่งวันนะครับเขากับอาจารย์สร้างเอาตู้ลำโพงมาฮื้ออีกแล้วนะครับ ตอนใส่ดอกเสียงแหลมเข้าไปนะครับบ่ได้เช็คว่ามันดังทอกัน ทุกดอกบอครับทั้งที่เป็นของใหม่นี่แหละป้ายแดงเนี่ยแต่ว่าเราต้องมาเช็คเพื่อความละเอียดนะครับ ต้องเลือกดอกที่ดังคือกันที่สุดนะครับ เอาไว้ด้วยกันนะครับแล้วก็มาจูนไม่นะครับ
สามเทียหน่อย
เป็นจังบุญมือว่าง อาจารย์ก็อยู่บ้านพอดี
เอา
นะครับคอมนี่ซื้ออันไม่มาให้กับว่าเอาที
บ่มันบ่ขังคืออันนี้ไหม
เออป้าตั้งแต่หูจากความมากตั้งแต่เฮ็ดระบบ มีอันดีเลย์มีหยังตั้งแต่จากอนาล็อกมาก็ใส่เครื่องนี้รถก็เลี้ยวเลยนี่แม่
เขาสามารถแปดมาลงให้เรียบร้อยแล้วใส่เป็นคือเขาใส่เป็นแล้วก็มาใส่สามารถเจ็ดด้วยเหรอ
เออ เออ
ไอ้เบสไอ้เบส
จนว่าใส่สามารถเจ็ดด้วยเหรอ
บริเลี่ยงเลย
อืม
สู่ของครั้งไม่ได้
มันมีขันตายอยู่
ขังไว้เอาเอาเปิดนั่นออกความเด้อ
มันนี่พญาธรรมกับมาครับนี่
เปิดจอเอาความ
เฮ็ดอยู่บ่เนี่ยเดี๋ยวนี้อันโซเชียลโซเอ้ยเนี่ยหรือว่า
เอาจอแบะแบะจอแบะจอครับ
มีแต่ เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก อย่างเดียวธรรมนูญวัชระ
กลาง
วัชิระจำรุน
กลางเจ้าเจ้าเลี้ยงไหมบ่
นะครับ
วัดจำรุน
โอ้เก็ต
เลี้ยงใบบ่
แม่บ่ได้อยู่ใกล้คนดัง
เออ
จะใบได้เป็นใบใดละ
โอ้ต้องไปเติมดิต้องไปหา
ต้องไปเติมแรงเนาะ
ตอนนี้ผู้ใดดังตัวไหนในโซเชียล
เฉลียว
ของแท้อืม
เออเฉลียวกำลังดังเลยตอนนี้ท่านว่า
อันนี้อันนี้อันนี้ก็ของห้างนี่
เออ
ก็ของห้างของห้าง
อืมไม่แต่โต๊ะรถแต่ไหม
ไม่แต่ตัวโต๊ะซื้อว่างอันนี้โต๊ะเนี่ยถ้าแม่นบ่ได้ไปงานนะเดโม่
เออ
บ้านเจ้าของก็คือบ่ได้ซื้อดอก
ครับ
อืมซื้อของห้างนั่นแหละ
โอ้หลายคนประทับใจสำหรับงานเดโมนะครับตำนานเปิดตำนานรถแห่ชัยภูมิครับปีนี้จะเป็นประธานสร้าง
ปีหน้าเอาไหม
ปีหน้า
ตอนแรกว่าเป็นปีเดียวปีหน้าเด็กเริ่มมันอีกแล้ว
ช่วงเขาพรรษา
แม่น
ช่วงเขาพรรษาพี่น้อง
อ่ะยังสี่สี่ห้าหกกันยาเด้
ได้มือแล้วทีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
ห้าห้กเจ็ดอีกวันนี่แหละ
เออ
เสาร์อาทิตย์ไหมเสาร์อาทิตย์ไหม
เออศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย
เสาร์อาทิตย์แรกไหม
อืม
ของเดือนไหม
ฝากพี่น้องขอเข่งเสียงนะครับกันยาปีหน้าเจอกันใหม่งานชัยภูมิที่ผ่านมาก็ถือว่าราบรื่น
เราเลือก
อย่างดีนี่ต้องเปิดจอพร้อมแบบเวลาเล่นจริงเปิดจอดิ
เปิดจอกันได้ด้วย
เออ
เสียงนี้บ่คือเก่าไหม
เออคันเสียงออกมาเราเสียงมันยี่คือเอาบ่
งั้นต้องให้มันต้องให้มันมีเสียงพร้อมอย่างพร้อมเลย
ใส่น้ำ
คือเฮ็ดโค้งใส่ให้มันเนี่ยโค้งใส่เวลางับเข้าไปปั๊บมันไปมันไปโขกกันกับตู้นะมันจึงก็บ่ถึงบ่ถึง
โค้งแบบเลย โค้งโค้งหมดเลยฮะ
บ่ถึงเม็ดอัน แอล อี ดี ไหมเวลาพับเข้าไปไหมมันพับมั้งดิฮะ
เมาส์มันตั้งตั้งขึ้นซื้อ
ตั้งขึ้นแต่บ่ได้ติดเชือกแต่
แล้วก็ล็อกบ่บ่ได้บ่ได้งับนะ
มันมีล็อกอยู่ดีครับ
อ๋อมันนั่นมันไปติดมึงว่าเม็ด แอล อีดี
นี่
มันติดอย่าง
มันอยู่สิเห็นบ่แล้วก็มาแค่นี้
อืม
มาแค่นี้แล้วก็โค้งล็อก
นะติดขาเชียงแหลมนั่น
บ่ถึก
มาดูกันแรงเรียกพี่บนตัวไป
อืม
ย้ำพับเข้ามาน่ะ
อ่า
มันมันบ่มีแนวบังคับมันน่ะมันพับเข้าไปไปค้ำกับตัวนั้นนั่นบ่
แม่น ข้ามขาน่ะ
ตอนนี้ค่ำบ่
ค้ำขาบักเสียๆนี่
แม่น
ตอนนี้ค่ำบ่
ข้าม
อืม
ย้ำพับเข้าไปนะข้ามไฟบีไฟจอมันดีวะ
เม็ดเม็ดอัน
อืม
แอล อี ดี นะมันมันแตกมัน
เราจะได้ไปพิจารณาเบิ่ง
นี่มันบ่ เดี๋ยวบ่
สองวันน่ะ
อีแล้ว จะดึงได้แล้วดึงได้จวดเด้อ
บอกว่าไปหมุนลูกเสียกลาง
นั่น คิดเด็กจำไม่ได้
เสียงกลางไม่ต้องเป็นโหหรือ
คอดปีนี้เขาใส่ตัวนี้ครับ
นั่น เนี่ยสร้างเป็นหกว่า
เดเวเล็ก สี่แปดศูนย์ กับ ดี วี เอ็กซ์ นะครับ
นี่เวียกับมัน มาเลยนี่ท่านเนาะ
มาแล้วนี่ใส่เอ็น เสียงแหลม
มานี่ใช้เสียงเหลี่ยมเอาเอาเอาเก้าสิบหกเคเขาใส่งาน
อ่า
อันนี้เอาสี่สิบแปดเคใส่ ย่านที่ ต่ำ
งานความที่ต่ำ
ไม่ได้ตอบสนองได้ดีเหมือนกัน
ครับ
ความรู้สึกหรอวะ
คิดว่า
บ่คิดว่าดอกความรู้สึกนี่แหละรถ
อืม
ไม่ต้องคิดว่าดอกมันของแท้นะ
ตามที่ฟังนี่แหละที่
มันตามที่ฟังกับหูฟังเด้
อืม
เอาไก่เฮ็ดให้คนฟังบ่แม่นเด้อ
อืมไม่ได้เห็นไม้ฟังดิ
เจ้าเฮ็ดให้เอาหูฟังบ่แม่นเลย
<laughs> ไม่ได้เห็นไม้ฟังเลยที่
บ่ได้เฮ็ดให้ไผฟังดอกเด้เนี่ยอันไฟนี่แค่ว่ามาจับเบิ่งซื่อๆเด้
เออ
เลยเลยดิ มาอยู่เลย
มื้อนี้ก็แสดง มื้อนี้ก็ ขอแสดงความดีใจกับลูกสาวนะครับรางวัลที่ คุณคู่ควรนะครับมื้อนี้ลูกสาวไปรับรางวัลนะครับอยู่มมสนะครับ ส่วนผมกลับมาดูแลความเรียบร้อยด้านระบบเสียงสีเสียง ปกติก็จะได้ไปพูดแล้วครับไปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าทั้งนี้มันบ่ได้แล้วนะครับต้อง มาเฮ็ดระบบให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่ไปออกงานมาแล้วนะครับ พี่น้องไปร่วมแสดงความยินดีกับน้องหญิงได้นะครับ ทั้งช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับ มีเพื่อนไปรับรางวัล หลายคนครับพี่อมเอ็ม
ได้ไป
พี่ออฟ นะครับ
ไป ไป ไป
ต้องมาเช็คว่ามันคือกันทุกตู้บ่
ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนอย่าหมุนไว้ นะ เสียงกลาง มึงไปเอารถโฟกีมาไหม
เบียดพานนั่นว่าเบียดอ่ะ
บะเมียทานละ
อ่า
รถโฟกีมึงอยู่เลย เออไปเอามา
ต้องเอาใส่ไม้ขึ้นติ
ใส่ไหมจอเบิ่งเทละตู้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 
อืมว่ามันจะคือกันบ่
เมียน
บ่คือก็ต้องปลด
เราต้องคือก็ต้องหาจนกว่ามันที่คือกัน
อ่า
คือใกล้เคียงกัน
ครับ
ว่ามันว่าก็คือเป็นอย่างไรแบบนี้ แต่ว่าถ้าถ้าเป็นอันนี้อันนี้ว่าว่ากันฟังเนาะ
ครับ
เราได้ญาดราม่ากันได้
ครับ
ถ้าเป็นตู้สามทางน่ะก็คือมันมี มันมีคอร์ดคอร์ดมันอยู่อยู่คอร์ดโนเลือดอยู่พี่
ครับ
ก็คืออันนั้นมันก็มีแค่ดอกลำโพงกับกับ power เขาเช็คได้ว่า
ครับ
ชนิดหนึ่งได้บ่ชนิดสองได้บ่สามได้บ่ได้บ่
ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยต้องเช็คเพราะว่ามันมีมันมี network
ครับ
คำว่า network เนี่ย อ่าสูกระใส่มาตั้งเป็นปีแล้วฤดูกาลหนึงแล้ว
ครับ
โตล้างโตก็ได้เปลี่ยนล้างโตก็บ่ได้เปลี่ยนที่นี่
อ่า
เสียงเนี่ยมันที่บ่ทอกันแต่ละตัวมันที่บ่ทอกันการเดินทาง
อ่า
กับบ่ทอกัน
ต้องจับเบิ้ง
เขาต้องจับเบิ่งว่าตัวใดที่มันใกล้เคียงกันถ้าตัวใดมันเลี่ยมกันหลายก็คือต้องซื้อ network มาใส่ไหม
อ่า
ดีที่สุดคือเปลี่ยน network ใหม่ทั้งหมด
อ่า แต่ว่าแต่ว่าของสาวน้อยบ่ได้เปลี่ยน
ดีที่สุด บ่ได้เปลี่ยนเพราะว่ามื้อนั้นจับเบิ่งแล้วที่ที่เฮ็ดน่ะมันบ่ได้เลย
อืม อืม
พอมันบ่ได้ปุ๊บ มันไป phase กันพอ phase กันปุ๊บ
แต่ของกันของลำเพลินโชว์เปลี่ยนหลาย
มัน พอมัน phase กันนั่นปุ๊บอ่ะเนี่ยเนี่ยความที่มันมันที่มันที่เปลี่ยนหลาย
อ่า
ที่นี่มันที่มามันที่มันนี่มา phase กันกับตู้เบียดเพีย
อ่าอ่า
เพราะว่า mid low มันมามันมาได้ระยะที่เขาฟังอ่ะ
อ่า
จากตู้ไปหาสมมติสามสิบสี่สิบเมตร mid low mid low ของตู้เสียงกลางมันไปฮอดใส่มันก็ได้ phase เท่านั้นแหละ
อืม
พูดถึงว่านะ
อืมอืมอืม
อันนี้เราสู้กันฟัง
มันบ่ต่อกัน
ก็คือมัน phase กันมันมันมัน phase กันเขาเขาจับดีดีเลยนะเขาจับได้อยู่ phase ทับกันอยู่เส้น phase อ่ะ
ครับ
มองที่เขาไม้เขาจับนะ แต่ที่นี่ การที่มัน phase อ่ะจักมัน phase อยู่ตู้ใด
ครับ
ที่มันบ่คือกันอยู่จักมันอยู่อยู่ตู้ใดจักอยู่ระยะใดที่นี่
ครับ
อันนี้เขาต้องหามันได้กันถ้ามันบ่ได้อีหลีเขาจะต้องเปลี่ยน ก็ต้องเปลี่ยน network ต้องไปซื้อมาเปลี่ยน
ครับ
เออนั่นแหละ
ในด้วยก็มีอยู่สำรองอยู่บ้าน
เออนั่นแหละก็ต้องหาอันที่อันที่ขี้ไล่เมื่อวานเนี่ย
ถ้ามันถ้ามันดังท่อกันเบิดก็ดีไป
ดีไปก็
เออ
ลำเพิ่นชวนโชว์เมื่อวานนี่วัดบังแล้ว มีอยู่ตู้นึงน่ะบ่คือหมู่เลย
บ่คือเล่นบ่
บ่คือเลยดังคอยพร้อมแล้วดังน้อยพร้อมแล้วก็ เป็นเป็นบ่คือหมู่อ่ะ
สั่นแสดงว่าตู้นั้นหมายไว้อยืนบ่
หมายว่าจะเฮ็ดไว้แต่เฮ็ดได้เฮ็ดแค่คันเดียวแต่อีกคันนึงบ่ได้เฮ็ดเมื่อวานน่ะ
อ่า
ทำก่อน
อ่า
มันต้องเช็คให้ให้ละเอียดเติบเด้เพื่องานที่สิออกมาดีเพราะว่ามันหลายตู้
อ่า ครับ
อืม มันมันบ่แม่นเฮาละเอียดกระดอกกระเดียดอกแต่ว่าเฮาก็อยากให้มันคือกันเนาะ
อ่า
เวลามันเฮ็ดไปเฮ็ดค่าเฮ็ดได้ได้แล้วเวลาเฮาอะไรเม่นมันก็ง่าย
มือมีก็บ่ได้ลำบาก
อืมละเม่นอะไรเม่นง่ายเฮ็ดได้ตรงตรงแล้วเวลาไปเฮ็ดงานน่ะมือมีก็เฮ็ดงานง่าย
ครับ
คนฟังก็ฟังดีจังซี่นะ
ครับ
เอาใหม่อะได้ไปเรียนวิชามาอีกเนาะวะ
เอา
เรียนวิชามาบ่ฮอดปานใด
<laughs> นี่ เอา
วิชาว่าหรือวิชาเช็ดนะ ฮะ เรียนวิชาว่า
คลิปนี้ก็จะฝากพี่น้องซ้ำนี้
ไว้พอเด้อ
นะครับ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ วันที่สามเจอกันที่
เราเนี่ย
ศาลากลางนครพนมนะครับ
เราอยู่เนี่ย มาจะไป